สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณกำลังเลี้ยงแมว หรือแม้แต่แค่เคยหยุดมองแมวจรที่ข้างทาง คุณคงเคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวใช่ไหมคะว่า เจ้าเหมียวตัวนี้มันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ พวกเขาไม่สามารถพูดภาษาเดียวกับเราได้ก็จริง แต่เชื่อไหมคะว่าทุกวินาที พวกเขากำลังสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลา ผ่านภาษากายที่ชัดเจนและซับซ้อนมาก วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาเป็นนักแปลภาษาแมว เราจะมาถอดรหัสทุกความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ตั้งแต่ปลายหางที่สั่นไหว ใบหูที่ขยับไว สายตาที่สื่อความหมาย ไปจนถึงพฤติกรรมแปลกๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ความหมายที่แท้จริงของมันมาก่อนเลยค่ะ หนึ่ง หาง เสาอากาศถ่ายทอดอารมณ์ เริ่มต้นกันที่อวัยวะที่เหมือนเป็นเสาอากาศถ่ายทอดสดอารมณ์ของแมวเลยนะคะ นั่นก็คือหางของเขาค่ะ หางตั้งตรง ปลายม้วนเล็กน้อย ถ้าคุณกลับมาถึงบ้านแล้วเจอน้องแมวเดินมาต้อนรับด้วยท่านี้ ขอให้ยิ้มได้เลยค่ะ นี่คือคำทักทายที่อบอุ่นที่สุด แปลตรงตัวได้ว่า สวัสดี ฉันดีใจมากที่เจอคุณนะ มันคือท่าที่แสดงถึงความมั่นใจ เป็นมิตร และความสุขค่ะ หางตั้งตรงและสั่นระริก นี่คือการอัปเกรดจากท่าเมื่อกี้นะคะ ถ้าหางของเขาตั้งตรงแล้วสั่นแบบถี่ๆเหมือนโทรศัพท์สั่นเลย อันนี้คืออาการดีใจขั้นสุดค่ะ เป็นความรักและความตื่นเต้นที่เอ่อล้นออกมาจนเก็บไว้ไม่อยู่ ส่วนใหญ่เราจะเห็นท่านี้ตอนที่เรากำลังจะให้อาหารมื้อโปรดของเขา หรือตอนที่เรากลับมาบ้านหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานๆค่ะ หางทำเป็นรูปเครื่องหมายคำถาม ท่านี้ก็น่ารักมากค่ะ หางจะตั้งตรงขึ้นมาแล้วโค้งงงลงที่ปลายเหมือนเครื่องหมายคำถาม มันเป็นสัญญาณของการเชื้อเชิญที่เป็นมิตรมากๆค่ะ แปลว่า ฉันกำลังอารมณ์ดีนะ อยากรู้อยากเห็น มาเล่นกันเถอะ หรือบางทีก็เป็นการเดินนำเราไปที่ไหนสักแห่ง เช่น ชามอาหารที่ว่างเปล่าของเขา <laughs> หางพองฟูเหมือนแปรงล้างขวด มาถึงสัญญาณเตือนกันบ้างนะคะ ถ้าคุณเห็นหางของแมวพองฟูขึ้นมาจนใหญ่เป็นสองเท่า นั่นคือสัญชาตญาณการป้องกันตัวขั้นสูงสุดค่ะ เขากำลังรู้สึกว่าถูกคุกคามอย่างรุนแรง กลัวสุดขีด หรือเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ ร่างกายพยายามทำให้ตัวเองดูตัวใหญ่ขึ้น เพื่อข่มขวัญศัตรูค่ะ ถ้าเห็นท่านี้อย่าเพิ่งเข้าไปจับนะคะ ควรจะค่อยๆถอยออกมา แล้วหาสาเหตุว่าอะไรทำให้เขากลัวค่ะ หางทอดต่ำและตวัดไปมา ถ้าหางของเขาอยู่ระดับต่ำและแกว่งไปมาอย่างแรง ซ้ายทีขวาที นั่นคือสัญญาณของความรำคาญใจหรือไม่พอใจอย่างยิ่ง อาจจะเกิดจากการที่เราไปเล่นกับเขาแรงเกินไป หรือไปกวนใจตอนที่เขาอยากอยู่เงียบๆค่ะ ถ้าเห็นท่านี้เมื่อไหร่ ให้หยุดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ทันที เพราะนี่คือสัญญาณเตือนก่อนที่กรงเล็บจะตามมาค่ะ สอง หู จานดาวเทียมจับความรู้สึก ใบหูของแมวไวต่อเสียงมาก และยังไวต่ออารมณ์ของตัวเองด้วยค่ะ มันคือจานดาวเทียมที่บอกเราได้ทุกอย่าง หูตั้งตรง ชี้ไปข้างหน้า นี่คือท่ามาตรฐานของแมวที่กำลังผ่อนคลายและตื่นตัวพร้อมรับสิ่งใหม่ๆค่ะ เขากำลังให้ความสนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อาจจะเป็นเสียงของคุณ ของเล่น หรือเสียงที่น่าสนใจจากนอกหน้าต่าง เป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าเขากำลังอารมณ์ดี และพร้อมมีปฏิสัมพันธ์กับเราค่ะ หูลู่ไปด้านข้างหรือด้านหลัง หูเครื่องบิน นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากค่ะ ถ้าใบหูของเขาลู่ไปด้านข้างจนแบนราบเหมือนปีกเครื่องบิน นั่นหมายถึงว่าเขากำลังรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจ กลัว หรือเตรียมพร้อมที่จะจู่โจม ยิ่งหูลู่แบนมากเท่าไหร่ อารมณ์ก็ยิ่งรุนแรงมากเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณกำลังลูบตัวเขาอยู่ แล้วเขาทำหูแบบนี้ ให้ค่อยๆถอนมือออก แล้วให้พื้นที่กับเขาสักพักค่ะ สาม สายตา หน้าต่างสู่ดวงใจ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ประโยคนี้ใช้กับแมวได้จริงๆค่ะ และเป็นภาษาที่ non-verbal ที่สุดของพวกเขาด้วย การกระพริบตาช้าๆ slow blinking ดิฉันขอยกให้สิ่งนี้เป็นที่สุดของภาษารักจากแมวเลยนะคะ การที่แมวมองหน้าเราแล้วค่อยๆ กระพริบตาลงช้าๆ แล้วลืมขึ้นช้าๆ นั่นในวงการคนเลี้ยงแมวเราเรียกว่า จูบแมว หรือ cat kiss เลยนะคะ มันเป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจขั้นสูงสุดค่ะ เพราะในธรรมชาติการหลับตาต่อหน้าสิ่งมีชีวิตอื่น คือการเผยจุดอ่อน การที่เขาทำแบบนี้กับเรา แปลว่าเขารู้สึกปลอดภัยและรักเรามาก คุณผู้ชมลองทำกลับได้นะคะ สบตาเขาเบาๆ แล้วกระพริบตาช้าๆ ให้เขาดู มันคือการบอกรักกลับไปในภาษาเดียวกันค่ะ ตาเบิกกว้าง รูม่านตาใหญ่ขึ้น ถ้าคุณเห็นรูม่านตาของเขาขยายใหญ่จนแทบจะเต็มดวงตา ให้ดูบริบทรอบข้างค่ะ มันอาจจะหมายถึงความตื่นเต้นสุดๆ เวลาเห็นของเล่นที่ชอบ หรืออาจจะหมายถึงความกลัวสุดขีดก็ได้เช่นกัน แต่ที่ต้องระวังคือเวลาเล่นค่ะ ถ้าเขาอยู่ในโหมดนี้ สัญชาตญาณนักดาวของเขาจะทำงานเต็มที่ เขาอาจจะกะแรงไม่ถูก แล้วเผลอข่วนหรือกัดเราได้โดยไม่ได้ตั้งใจ ทางที่ดีควรจะใช้ของเล่นที่มีด้ามยาว เล่นกับเขาแทนการใช้มือของเราโดยตรงค่ะ ห้า ลำตัว ภาษากายที่ชัดเจน ท่าทางของลำตัวก็บอกอะไรเราได้เยอะมากค่ะ ท่านั่งขนมปัง cat loaf คุณเคยเห็นแมวนั่งในท่าที่เก็บขาหน้าทั้งสองข้างไว้ใต้ลำตัว จนดูเหมือนก้อนขนมปังไหมคะ ท่านั้นเรียกว่า ท่า loaf มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากค่ะว่าเขากำลังผ่อนคลายและปลอดภัยสุดๆ เพราะในท่านี้เขาไม่สามารถดีดตัวเพื่อวิ่งหนีได้ในทันที การที่เขาเลือกนั่งท่านี้ใกล้ๆเรา แปลว่าเขาไว้ใจสภาพแวดล้อม และไว้ใจเรามากค่ะ ท่านอนหงายแผ่พุง นี่เป็นท่าไม้ตายที่ทำให้ทาสแมวใจละลายเลยใช่ไหมคะ การนอนหงายโชว์พุงซึ่งเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุดของร่างกาย คือที่สุดของการแสดงความไว้ใจค่ะ เขากำลังบอกเราว่า ฉันเชื่อใจคุณนะ ฉันรู้สึกปลอดภัยมากเมื่ออยู่กับคุณ แต่ดิฉันต้องขอย้ำตรงนี้นะคะ ว่าการโชว์พุงไม่ได้แปลว่าอยากให้เราลูบพุงเสมอไปค่ะสำหรับแมวบางตัวมันเพียงแค่เป็นการแสดงความไว้ใจเท่านั้น การที่เราพรวดพราดเข้าไปลูบอาจจะเป็นการทำลายความไว้ใจนั้น และอาจจะโดนถีบกลับมาได้ค่ะ <laughs> การเอาก้นมาจ่อหน้า ฟังดูอาจจะตลกไปบ้างนะคะ แต่ถ้าแมวของคุณหันหลังแล้วเอาก้นมาจ่อใกล้ๆหน้าคุณ ขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือคำชมอย่างสูงสุดค่ะ ในโลกของแมว การหันหลังให้ใครสักคน คือการแสดงความไว้ใจอย่างที่สุดว่าคุณจะไม่ทำร้ายเขา และการทักทายด้วยการดมกลิ่นบริเวณก้น ก็เป็นเรื่องปกติของพวกเขาอยู่แล้ว การที่เขาทำแบบนี้กับเรา ก็เหมือนเป็นการทักทายเราในฐานะเพื่อนที่สนิท และไว้ใจที่สุดนั่นเองค่ะ
ดิฉันอยากจะเล่าเรื่องของเจ้าส้ม แมวจรที่ดิฉันรับมาเลี้ยงเมื่อหลายปีก่อนค่ะ วันแรกที่เขามาถึงบ้าน เขาไม่ยอมออกจากกรงเลยค่ะ ตัวสั่นตลอดเวลา หางของเขาลู่ต่ำและซุกไว้ใต้ท้อง หูของเขาก็ลู่ไปข้างหลังตลอดเวลาที่ดิฉันเข้าใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ดิฉันรู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เราเข้าไปยุ่งเลยค่ะ ดิฉันทำเพียงแค่วางอาหารและน้ำไว้ให้ แล้วไปนั่งทำงานเงียบๆอยู่ในห้องเดียวกัน พยายามไม่สบตาเขาตรงๆ แต่จะใช้วิธีมองเขาแล้วกระพริบตาช้าๆ ให้เขาเห็นบ่อยๆ ผ่านไปสองวัน เขายอมออกมาจากกรงตอนกลางคืนเพื่อกินอาหาร พอเข้าสู่วันที่สามมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นค่ะ ขณะที่ดิฉันนั่งทำงานอยู่ เขาค่อยๆเดินออกมาจากที่ซ่อน แล้วมานั่งอยู่ห่างๆในท่าโลฟหรือท่านั่งขนมปังค่ะ วินาทีนั้นดิฉันดีใจมาก เพราะมันคือสัญญาณแรกที่บอกว่าเขารู้สึกปลอดภัยแล้ว จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สองค่ะ ดิฉันยื่นขนมแมวเลียให้เขา เขาลังเลอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายก็ยอมเดินเข้ามาเลีย และในขณะที่เขากำลังเพลินกับการกิน เขาก็เงยหน้าขึ้นมาสบตาดิฉัน แล้วเขาก็ค่อยๆ กระพริบตาช้าๆ กลับมาให้ดิฉันค่ะ วินาทีนั้นน้ำตาซึมเลยค่ะ มันคือจูบแรกที่เขามอบให้ มันคือสัญญาณว่ากำแพงในใจของเขาได้พังลงแล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้เจ้าส้มกลายเป็นแมวที่ขี้อ้อนที่สุดในบ้าน การเข้าใจภาษากายของเขาทำให้ดิฉันสามารถให้เวลาและพื้นที่ที่เขาต้องการ จนเราสามารถสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นได้ในที่สุดค่ะ เห็นไหมคะว่า แมวอาจจะดูเป็นสัตว์ที่ลึกลับ เข้าใจยาก แต่ถ้าเราใช้หัวใจสังเกตและเรียนรู้ เราจะพบว่าเขากำลังพูดคุยกับเราอยู่ตลอดเวลาในทุกๆการกระทำเพียงแต่เราต้องรู้วิธีที่จะแปลสารเหล่านั้นออกมา วันนี้คุณผู้ชมทุกท่านก็เหมือนมีพจนานุกรมภาษากายฉบับแมวติดตัวไปแล้วนะคะ ลองกลับไปบ้านแล้วค่อยๆ สังเกตเพื่อนสี่ขาของคุณดูสิคะ แล้วคุณอาจจะทึ่งว่าที่ผ่านมาเขาพยายามจะบอกรักและพูดคุยกับคุณมากกว่าที่คุณเคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ แล้วแมวของคุณผู้ชมล่ะคะ มีภาษากายหรือพฤติกรรมแปลกๆ น่ารักน่ารักอะไรที่ทำเป็นประจำบ้าง ที่คุณจำได้แม่นและอยากจะมาแบ่งปันให้เราฟัง ลองคอมเมนต์เล่าเรื่องราวของน้องเหมียวที่บ้านคุณไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าเรื่องราวของคุณอาจจะทำให้ใครอีกหลายคนได้อมยิ้มตามไปด้วยแน่นอนค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวดีๆ และสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์เพื่อส่งต่อความเข้าใจนี้ให้กับคนรักแมวท่านอื่นๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวน่ารักน่ารักและเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับแมวในอนาคต สำหรับคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเสียงร้องของแมว เสียงเหมียวแต่ละแบบมันต่างกันยังไง ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ